ช่วงสัมผัสความอร่อยกับภูเขาทอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีพี่บุ๋มปนัดดาด้วยนะคะ ช่วงสัมผัสความอร่อยกับภูเขาทองในวันนี้ แป้งโกะพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนั่นเองค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศดีๆ ทั้งสายลมแสงแดดและก็เสียงคลื่นแบบนี้ กับร้านอาหารชื่อไพเราะมากๆ ชื่อว่าร้านครัวเคียงคลื่นนั่นเอง ร้านนี้จะมีเมนูอะไรเด็ด อะไรอร่อยอะไรแนะนำเดี๋ยวเรามาตามหาเจ้าของร้านเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้แป้งโกะอยู่กับเจ้าของร้านครัวเคียงคลื่นแล้วนะคะ คุณผ่องศรีไทยสงฆ์นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณป้าน้อยนะคะโอ้โห
ค่ะค่ะค่ะได้ค่ะ
บรรยากาศร้านเขาบอกว่าดีมากๆป้าน้อยจ๋านะคะ
ค่ะ
ถามก่อนเลยว่าทำไมถึงชื่อร้านว่าครัวเคียงคลื่นคะ
อ๋อก็ช่วยกันคิดขึ้นมาเห็นมันเพราะดีมันเก๋ดีค่ะ
อ๋อ มันเพราะดีเห็นบรรยากาศแบบว่ามีคลื่นกระทบฝั่ง
มีคลื่นติดใช่มันติดคลื่นเลยไงเราก็เลยให้ชื่อครัวเคียงคลื่นค่ะ
อ๋อ แล้วร้านของคุณป้าเนี่ยค่ะ เปิดปิดวันไหนกี่โมงยังไงบ้างคะ
ก็ส่วนมากจะไม่ปิดอะค่ะ
ค่ะ
ก็ขายตลอดนอกจากเทศกาลนานๆปิดครั้งหนึ่งเปิด9 โมงปิดประมาณ3 ทุ่มอะค่ะ
แล้วคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามาทานที่ร้านเนี่ยจะต้องทานเมนูเด็ดๆมีเมนูอะไรแนะนำกันบ้างคะ
ก็ส่วนมากก็จะมีกุ้งผัดน้ำมะขามเนื้อปูผัดผงกะหรี่กั้งผัดพริกเกลือ
อืม ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ก็คือส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นเมนูเกี่ยวกับอาหารทะเลทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะๆส่วนมากจะอาหารทะเลอะค่ะค่ะ
โอ้โฮ
ของเราสดๆค่ะ
สดๆนะเขาแสดงว่ามีลูกค้าที่มาทานเนี่ยติดใจต้องกลับมาทานร้านคุณป้าใหม่
ค่ะใช่ใช่
ป้ามีเคล็ดลับยังไงคะตรงนี้
เคล็ดลับก็คืออาหารเราอร่อยป้าทำเองแล้วก็วัตถุที่ทำนี่ก็คือสดๆดีๆ
อ๋อ ป้าทำเองด้วยโอ้โฮ ค่ะ
พวกเครื่องปรุงก็เอาของดีๆมาทำอะค่ะ
แล้วคุณป้าต้องเป็นคนไปคัดเลือกวัตถุดิบเนี่ยด้วยตัวเองเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โฮ คุณป้าคะวันนี้แป้งโกะขอสักหนึ่งเมนูแล้วกันนะที่คุณป้าบอกว่าใครมาก็ต้องมาชิมเมนูนี้นะคะเมนูอะไรคะคุณป้า
วันนี้ก็มีกุ้งผัดน้ำมะขามค่ะกุ้งแชบ๊วยผัดน้ำมะขาม
โอ้โฮ อื้อฮือถือว่าเมนูนี้เนี่ยถ้าเกิดใครมาแล้วไม่ชิมเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงใช่ไหมคะคุณป้าโอ้โฮแค่ฟังคุณป้าเฉยๆคุณผู้ชมอาจจะไม่เชื่อว่าเฮ้ยเมนูนี้จะอร่อยจริงหรือเปล่างั้นวันนี้ขออนุญาตให้คุณป้าเนี่ยสาธิตสดๆกันวันนี้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะได้ค่ะได้ค่ะค่ะได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปในครัวกันเลยนะคุณป้าตามมาในครัวเลยค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะมาอยู่ในครัวกันแล้วนะคะเห็นแป้งโกะเนี่ยกำลังเตรียมกระทะให้คุณป้าแบบนี้ไม่ได้ทำเองนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยป้าน้อยเขาจะมาทำให้เราทานกันสดๆเลยนะคะเดี๋ยวให้ป้าน้อยมาทำให้ดูดีกว่าค่ะป้าน้อยค่ะเชิญเลยค่ะเมนูของเราในวันนี้ป้าน้อยจะทำให้แป้งโกะทานเมนูอะไรคะ
กุ้งผัดน้ำมะขามค่ะ
กุ้งผัดน้ำมะขามเดี๋ยวทำเลยดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมครับเมื่อป้าน้อยเปิดครัวให้น้องแป้งโกะเข้าไปช่วยเป็นลูกมือเพราะฉะนั้นก็ต้องจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยล่ะครับสำหรับขั้นตอนของเมนูกุ้งผัดน้ำมะขามนั้นป้าน้อยเขาก็จะนำกระเทียมสับลงไปผัดกับน้ำมันให้หอมจากนั้นก็ใส่กุ้งลงไปผัดให้พอสุกปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางรมและซอสปรุงรสฝาเขียว ตรา ภูเขาทองตามด้วยน้ำซุปและน้ำมะขามใส่น้ำตาลเพิ่มความหวานเล็กน้อยน้ำปลานิดหน่อยและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหอมหัวใหญ่และต้นหอมเพียงเท่านี้ก็จะได้เมนูกุ้งผัดน้ำมะขามสูตรเด็ดจากร้านครัวเคียงคลื่นกันแล้วล่ะครับ
โหขอบคุณมากค่ะคุณป้าคุณผู้ชมค่ะกลิ่นหอมมากๆนะคะโหดูสิคะกุ้งก็ตัวโตโตวันนี้นะขอขอบคุณคุณป้าน้อยมากๆที่มาให้ข้อมูลร้านอาหารนะรวมไปถึงมาสาธิตการทำเมนูอาหารแบบนี้ด้วยตัวเองเลยคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าน่าทานขนาดนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวขอตัวไปนั่งชิมข้างนอกดีกว่านะคะวันนี้ขอขอบคุณคุณป้าน้อยมากนะคะขอบคุณค่ะตามมาเลยค่ะ เมนูของเราเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ กุ้งผัดน้ำมะขามนั่นเองขอบอกว่าน่าทานมากๆคุณผู้ชมค่ะแต่ก่อนที่แป้งโกะจะไปชิมกันเนี่ยแวะมาบอกข่าวดีกันก่อนนะคะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปกด like and share กันได้ที่แฟนเพจของ THAITHEPAROS นั่นเองที่นี่เนี่ยขอบอกว่ามีของรางวัลแจกมากมายและที่สำคัญแต่ละสัปดาห์เนี่ยไม่ซ้ำกันนะจ๊ะและนอกจากนั้นยังสามารถรับชมรายการของเราย้อนหลังได้อีกด้วยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าอาหารมากมายขนาดนี้คุณป้าน้อยก็ใจดีใจดีค่ะแถมให้แป้งโกะอีกตั้งหลายเมนูเลยกลิ่นอาหารก็เย้ายวนขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะไม่รอช้าเดี๋ยวลงมือชิมเลยดีกว่าค่ะ
Tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes walking, and when she passes each one.
สำหรับเมนูอาหารทะเลที่เป็นเมนูเด่นของทางร้านครัวเคียงคลื่น นอกจากการใช้วัตถุดิบที่สะอาดใหม่สดของทางร้านแล้ว ยังรวมถึงเครื่องปรุงที่ทางร้านได้พิถีพิถันเลือกใช้ทำให้เมนูอาหารของแต่ละเมนูออกมาน่ารับประทานทางภูเขาทองและรายการอร่อยแน่ ได้มาพิสูจน์ความอร่อยแล้ว ขอบอกว่าร้านครัวเคียงคลื่นอร่อยแน่ครับ ขอเชิญคุณผู้ชมตามมาพิสูจน์ความอร่อยได้ที่ร้านครัวเคียงคลื่น อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีได้ครับ
และเพื่อแทนคำขอบคุณที่ให้รายการอร่อยแน่และน้องแป้งโกะไปชมและชิมเมนูอร่อยรวมถึงลองเป็นลูกมือของป้าน้อยเจ้าของร้านครัวเคียงคลื่นของเรานะครับบริษัท THAITHEPAROS จำกัด (มหาชน) ก็ขอมอบผลิตภัณฑ์ชุดใหญ่ไว้ให้ร้านครัวเคียงคลื่นเอาไว้ปรุงอาหารไว้คอยเสิร์ฟให้ลูกค้าที่จะเข้ามาสัมผัสกับบรรยากาศติดชายทะเลณจุดชมวิวที่สวยของชะอำและรับประทานอาหารสดๆสั่งตรงจากทะเลกันเลยล่ะครับ
คุณผู้ชมคะใครที่ผ่านมาที่ชะอำอย่าลืมแวะมาที่ร้านนี้ครัวเคียงคลื่นเหมือนที่แป้งโกะและภูเขาทองพามาขอบอกว่าร้านนี้อาหารอร่อยมากๆเลยค่ะแต่สำหรับวันนี้หมดเวลาของแป้งโกะและช่วงสัมผัสความอร่อยกับภูเขาทองไปแล้วกลับไปพบกับพี่บุ๋มปนัดดาและช่วงต่อไปของรายการได้เลยวันนี้แป้งโกะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนความอร่อยโดยซอสหอยนางรม ตรา ภูเขาทอง